ถ้าคุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่แล้วก็ผมขอแนะนำ GasTopUp ไม่ต้องใช้รหัสผ่านเติมไว การันตีผู้ใช้กว่า 200,000 คน เปิดมานานกว่า 6 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมปริซึมของ Seven Knights ลิงก์อยู่ด้านล่าง หรือจะ add ไลน์ @gastopup คิดจะเติมเกมคิดถึง GasTopUp
สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับมาเจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมวันนี้เราก็จะมาตีปราสาทกันต่อนะครับ วันนี้เป็นคิวของปราสาทคิดนะครับผมคือปราสาทแห่งขุมนรกนั่นเองนะครับ นี่ก็ได้คะแนนไป 1,197,712 นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ทำแต้มได้ง่ายอีกวันหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามันก็มีเทคนิคอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาพูดถึงกันนะครับตัวละครที่เราต้องใช้นะครับ ก็มี ลีโอนะครับ คุ้มกันเดทนะครับ แล้วก็มีเขาแนะนำให้เป็นอสุรานะ แต่ถ้าเราทำจุดอ่อน100เนี่ย โดยการใช้บิสกิตเนาะแล้วก็ใส่ของนะครับ ให้รวมกันได้จุดอ่อน100เราก็เอาอสุราออกนะครับผม ส่วน healer แนะนำนะครับเขาจะมีจูพี่ยูริปาร์คคาวเซอินนะครับ เห็นระดับสูงส่วนใหญ่เขาจะใช้เซอินนะ แต่ว่าเซอินผมยังหน่อมแนมอยู่นะครับ ผมก็จะใช้ปาร์คคาวแล้วกันนะครับ เป็นปัดคาว C1 อ่ะโอเค นี่ปัดคาว C1 นะครับ ตัวละครที่เราจะต้องเจอนะครับ คุณให้สังเกตไอ้นี่ดีๆนะครับ สังเกตตัวพวกนี้ดีๆนะครับผมก็คือชานเชลเลอร์เนี่ย ถ้าสมมุติชานเชลเลอร์โดนโจมตีเนี่ยเขาจะลด cooldown ให้คิด 15 วินาทีนะครับ แล้วก็ลุกถ้าโดนโจมตีก็จะลด cooldown ให้พี่คิดอีก 15 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเราห้ามทางที่ดีเราห้ามตีโดนทั้งสองตัวนี้ถ้าไม่จำเป็นนะครับผมแบบไม่ใช่ไปยัด skill 3เป้ารัวๆอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ อนุโลมให้ skill เดียวก็คือ skill ของมิโฮะนะครับผมนี่ skill มิโฮะนะครับ ก็คือ skill ล่างเลยนะครับผม skill ไออะไรนะ เวทเบาบางนะครับ แล้วก็ยิงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ buff ลีน่า buff บิสกิตอะไรตามปกติเลยนะครับผม โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าปราสาทนี้เล่นยังไงนะครับอ่ะตัวแรกนะครับลีโอนะครับลีโอผมยังใส่ของไม่เต็มเลยนะ ยังบวกแค่12อยู่นะครับ ชุดเกราะยังบวกแค่9อยู่นะครับ เป็นเข้าเป้าป้องกันป้องกันเนาะคือจะเน้นไปทางบล็อก เน้นไปทางลดความเสียหายก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมเข้าเป้านี้ผมเอามาใส่เฉยๆนะเอาไว้ผ่านพวกดันมืดอะไรแบบนี้ก็ติดไว้นะครับแล้วก็มิโฮะนะครับมิโฮะใส่เป็นอัตราคิแล้วก็ความเสียหายคินะครับ ที่จริงพยายามทำคิให้100นะครับ แต่ว่าคิ100เนี่ยมิโฮะผมมันเบาเกินไปเนาะผมก็เลยใส่ความเสียหายคิเพิ่มเติมมานะครับ แล้วก็เสื้อเกราะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดเป็นเปอร์เซ็นต์2อันนะครับ ก็เอา เอาที่แรงที่สุดเท่าที่มีก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ทำอันนี้ใส่ให้มีโฮเลยไม่ได้ย้ายไปตัวไหนเลยนะครับ ขี้เกียจมาทั้งเปลี่ยนนะ แล้วก็ลีน่านะครับ ลีน่าเนี่ยผมใส่เหมือนเดิมนะครับ เป็นเลือดทั้งหมดที่จริงควรจะใส่เลือดทั้งหมด4ชิ้นนะครับ แต่อันนี้ติดลดความเสียหายไว้1อันนะครับ เพราะว่าชิ้นนี้มันมีความเร็ว8ไงเอาไว้ลงไฮด้านะครับผมไฮด้ามันถ้าทำ speed เร็วกว่าเนี่ย เราก็จะโอกาสรอดเยอะกว่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็บิสกิตนะครับ บิสกิตเป็นลดความเสียหายแล้วก็ HP นะครับ เซตนี้เป็นเซตของบิสกิตผมเลยนะ เสื้อเป็นลดความเสียหายนะครับ อาวุธเป็น HP นะครับ เอามา buff อย่างเดียวนะครับผม buff โจมตีจุดอ่อนเพิ่มเติม แล้วก็ตีเสียหายบอสเพิ่มเติมนะครับ ส่วนปัดข้าวนะครับ ปัดข้าวตอนนี้ก็ใส่เซตนี้แหละดีที่สุดของผมที่มีแล้วนะครับ ก็คือเซต นักล่าเนาะผู้ล้างแค้นดิ นี่ใช้อัตรา critical ความเสียหาย critical นะครับ แล้วก็เสื้อเป็นพลังโจมตี เป็นเปอร์เซ็นต์ทั้ง2อันนะครับ แหวนก็ได้ critical 8เอ้ย critical 6นะครับ จุดอ่อน8นะครับ ผมจะได้อัตรา critical อยู่ประมาณเกือบ 50% น่ะก็ critical แทบจะ 100% อยู่ มีแค่ 2-3% เท่านั้นแหละนะครับ ที่มันจะไม่ติด แล้วก็จุดอ่อนได้ทั้งรวมกัน 48 นะครับ แล้วก็มีบิกิตอีก 54 ก็รวมกันก็จะ100นิดๆนะครับ ก็ถึง100พอดี โอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม เอาละครับ wave แรกนะครับ เราจะเริ่มด้วยมิโฮะก่อนเลยนะครับผมนี่มิโฮะ skill ล่างนะครับ เคลียร์ลูกน้องไป แล้วก็ต่อด้วยมิโฮะ skill บนนะครับ นี่มิโฮะ skill บน ลูกน้องไม่ตายไม่เป็นไรนะครับ ก็ buff บิกิตให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าลีน่าเนี่ยอย่าเพิ่ง buff นะ ผมแนะนำนะครับ ลีน่าไว้ buff ตอนถึง wave บอสแล้วนะครับ เพราะเราจะลดพลังป้องกันแถวหน้า ของบอสด้วย ก็คือบอสมันอยู่แถวหน้าเนาะมาลดพลังป้องกันแถวหน้าพอดีนะครับ นี่ก็โอเค ปัดข่าวมันตีตายพอดีนะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยลดความเสียหายครับลดเกาะบอสไปนะครับ3 turn นะครับ แล้วเราก็ตีเลยนะครับ ไม่ต้องกดรีโอนะ อันนี้ผม จิ้มไว้นะ <laughs> แล้วก็ตีไปเลยนะครับ ยิงไปเลยนะครับ นี่ 190,000นะครับ อันนี้ยังไม่มีเวทเบาบางของมิโฮะนะครับผม แต่ยิงไปก่อนนะครับ ถ้าใครซีเยอะกว่าผมนี่น่าจะได้ยิงถี่อยู่นะ ของผมมัน รอสักพักหนึ่งเลยกว่าจะได้ยิงนะครับแล้วก็มิโฮะก่อนนะครับ <coughs> ใช้แค่ skill พวกนี้พอนะล่างมิโฮะ heal buff บิกิตแล้วก็ปัดข่าวนะครับ เอาแค่นี้พอ เพราะว่า ถ้ามันไปโดน สองตัวหลังเนี่ย พี่คิดจะลด cooldown ตัวละ15วินะครับ ซึ่งมันอันตรายเกินไป นี่ 240,000นะครับ อันนี้คือ damage ที่ทำได้ แล้วก็ฮิวนะครับฮิวซะหน่อย
รักษา
หลังจากนั้นก็ พาร์ทคาวเลยนะครับ อันนี้มัน C1 นะมันเลยรอนานนะครับ ถ้าสมมุติ C2 ขึ้นไปเนี่ยเผลอๆอาจจะได้ยิงอีกสัก3รอบ <coughs> หรือว่า C2 อาจจะไม่มี skill ให้ใช้ก็ได้นะ ก็ต้องทำจุดอ่อนให้ เขาเรียกอะไรนะ ทำจุดอ่อนให้ เรียกตัวอะไรวะเนี่ยตัวเนี้ย นั่นแหละลีโอประมาณนั้นนะครับแล้วก็ มีโฮมาก็ใช้มีโฮก่อนนะครับที่จริงรอบเนี้ยผมควรใช้ลีน่านะผมลืมนะครับผมเพิ่งเห็นนะว่าเฮ้ยลีน่ามันได้แล้วนี่หว่านะครับ เนี่ยดันไปยิงซะก่อนนะครับ เสียฟรีไปรอบหนึ่งนะ เนี่ยได้160,000เองเลยแบบอะไรวะได้160,000 <laughs> เนี่ยที่จริงจะใช้ลีน่าก่อนแล้วยิงแล้วก็รีแล้วก็ยิงนะครับมันจะได้เยอะกว่านี้นะ
แกร่ง
อาจจะได้เยอะกว่านี้สัก100,000อะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอใจแล้ว เก็บแต้มไว้เผื่อ ดันในอนาคตนะครับเก็บไม้ไว้ก่อน เผื่อสมมุติแบบวันนี้ได้ปัดคาว C2 แรงขึ้นอีกประมาณสัก 7-8% อะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็ยิงนะครับ ปิ้ว แล้วก็ฮิวนะครับเพื่อยื้อเวลา ไม่มีใครตายนะครับถือว่าพี่คิดเขาทำดีนะ ทำดีตรงที่เขาไม่ไปจัดการมิโฮะก่อนนะครับ แต่จริงๆถ้าทั้งทีมมีจุดอ่อนเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นง่ายนะเนี่ยอันนี้เขาเนี่ยพอไปโดน2ตัวเนี่ยเขาจะรี cooldown นะครับตลอดเลย เรียบร้อยนะครับเดี้ยงไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็ไม่มี skill แล้วนะครับ turn มันครบพอดีด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหลักๆเลยคือ เราอย่าไปตีให้มันโดนไอ้2ตัวนี้นะครับ เนี่ยอย่าไปตีให้โดน ลุกกับชานเชลเลอร์นะครับผมให้ตีโดนแค่ ให้ skill โดนแค่นี้พอ มีโหพอส่วนเรื่องตีที่มันจะไปสกิดไปอะไรนี้เรา มันเป็นเราห้ามไม่ได้จริงๆยกเว้นจะใส่จุดอ่อนให้ทั้งทีมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ มา เข้าสู่ไฮไลท์หลักดีกว่านะครับ ไฮ <laughs> ไลท์ พอดีผมเตรียม
เมียจะคงอยู่
ผสมอัศวินไว้นะครับ5ดาวนะครับ12คู่นี่ไง ดูสิว่าจะดีไหมนะครับนี่12คู่ นะครับ เริ่มกันเลยดีกว่านะ ฮึบ ขอดีๆแล้วกันนะขอแบบออกพื้นหลัง สดใสสดใสหน่อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ถ้ามันออกอย่างนี้ผมก็เปิดไปเลยแล้วกันเอ้ยออกด้วยว่ะ
ออกล่าปีศาจแล้ว
ออกล่าปีศาจนี่มีโฮแน่ๆนะครับ
พูดสังหาร
โอ้ยเซอินว่ามีโฮ
กลุ่มกางเขนศักดิ์สิทธิ์
โอ้
ทำภารกิจสำเร็จแล้ว
เอาว่ะอย่างน้อยได้ตัวส้มแล้วว่ะทุกคน พวกนี้ไม่มีไม่เป็นไรนะครับเอาไว้เจาะรูไว้อัปเกรดเอาไว้แลกนะ ไปอีก5คู่นะครับ ขอดีๆ ปึ๊บ โอ้โหเงียบอีกแล้ว โอ้โหอันนี้ของแท้นะครับอันนี้เงียบของแท้ อ่ะ ไปอีก5คู่อุ้ยมัน15คู่นี่หว่าผมเตรียมไว้กี่คู่เนี่ย นะ หรือว่า12คู่นะครับ โอ้โหไม่เคยจะได้อะไรดีๆกับเขาเลยนะ โอ้โหเศร้าอ่ะ อันนี้ไปเหลือเบลล่าไว้ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้โห จบแล้วนะทุกคน ไม่ได้อะไรดีๆเลยนะ แหมพวกนี้มันน่าทำมาสักตัวหนึ่งเหลือเกินนะครับ เอามาลาเนียกับโนโฮแล้วกันนะครับผม โหตีบวกไม่ถึงด้วยดิโอ้อดดูแลทุกคนไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวไว้ ถ้ามีอีกจะมาให้ดูอีกแล้วกันนะครับอุตส่าห์เก็บมารอวันนี้เลยนะเนี่ยโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ